ตอนนี้เนี่ยพายุในใจเราอ่ะมันสงบลงแล้วนะ เหลือเพียงแค่เมฆคลึ้มๆที่ยังปกคลุมภายในใจนี่แหละเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะมีพายุโหมกระหน่ำเข้ามาอีกครั้งหนึ่งไหม หรือว่าจะมีแสงอรุณที่สาดส่องเข้ามาในเช้าวันใหม่ถึงจะนานแสนนานน่ะเราก็จะรอเพื่อให้เราได้กลับมาวิ่งเล่นชมสวนดอกไม้อีกครั้ง และเราก็หวังมากๆเลยว่าฟ้าหลังฝนเนี่ยมันต้องสดใสมากๆแน่ๆตอนนี้เราเข้าใจคำว่ารสชาติของชีวิตการเป็นผู้ใหญ่ละ ทั้งอดทนเก่งทั้งสู้เก่งทั้งเศร้าเก่งเก่งไปหมดเลยเนาะ ตอนนี้เนี่ยพายุในใจเราอ่ะมันสงบลงแล้วนะ เหลือเพียงแค่เมฆคลึ้มๆที่ยังปกคลุมภายในใจนี่แหละเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะมีพายุโหมกระหน่ำเข้ามาอีกครั้งหนึ่งไหม หรือว่าจะมีแสงอรุณที่สาดส่องเข้ามาในเช้าวันใหม่ถึงจะนานแสนนานน่ะเราก็จะรอเพื่อให้เราได้กลับมาวิ่งเล่นชมสวนดอกไม้อีกครั้ง และเราก็หวังมากๆเลยว่าฟ้าหลังฝนเนี่ยมันต้องสดใสมากๆแน่ๆตอนนี้เราเข้าใจคำว่ารสชาติของชีวิตการเป็นผู้ใหญ่ละ ทั้งอดทนเก่งทั้งสู้เก่งทั้งเศร้าเก่งเก่งไปหมดเลยเนาะ ตอนนี้เนี่ยพายุในใจเราอ่ะมันสงบลงแล้วนะ เหลือเพียงแค่เมฆคลึ้มๆที่ยังปกคลุมภายในใจนี่แหละเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะมีพายุโหมกระหน่ำเข้ามาอีกครั้งหนึ่งไหม หรือว่าจะมีแสงอรุณที่สาดส่องเข้ามาในเช้าวันใหม่ถึงจะนานแสนนานน่ะเราก็จะรอเพื่อให้เราได้กลับมาวิ่งเล่นชมสวนดอกไม้อีกครั้ง และเราก็หวังมากๆเลยว่าฟ้าหลังฝนเนี่ยมันต้องสดใสมากๆแน่ๆตอนนี้เราเข้าใจคำว่ารสชาติของชีวิตการเป็นผู้ใหญ่ละ ทั้งอดทนเก่งทั้งสู้เก่งทั้งเศร้าเก่งเก่งไปหมดเลยเนาะ ตอนนี้เนี่ยพายุในใจเราอ่ะมันสงบลงแล้วนะ เหลือเพียงแค่เมฆคลึ้มๆที่ยังปกคลุมภายในใจนี่แหละเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจะมีพายุโหมกระหน่ำเข้ามาอีกครั้งหนึ่งไหม